บ้านเฮาให้โชคสวัสดีซี่สู้ผู้สู้คนครับผม เมื่อนี้คิดมาให้แนวทางรัฐบาลไทย ของสูตรม้ามืดเนาะพี่น้องเนาะ ก็ไปเบิ่งคลิปย้อนหลังได้เด้อพี่น้อง เลขวิ่ง อันนี้คืองวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี่พี่น้อง งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคม เลขก็มาออกศูนย์สามก็คือเข่าสาม หากับไปอยู่หลักร้อยหากับมา หาไปอยู่หลักร้อยสามอยู่หลักหน่วยนะพี่น้อง อันนี้เป็นบนล่างได้พี่น้องเป็นบนล่างสูตรม้ามืดงวดที่สิบสอง หาอยู่หลักร้อย หากับมาสามกับมาสามอยู่หลักหน่วยเลขออกห้าศูนย์สามนี่ บาทนี้งวดวันที่สิบหก งวดวันที่สิบหกนี่ก็คือ งวดนี้แอดบ่ได้ลงอัน งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมบ่ได้ลงเลขดับเนาะพี่น้องแต่งวดนี้ งวดวันที่สิบหกกรกฎาคมบ่ลงเลขดับ ดับอยู่ทั้งบนทั้งล่างดับ บนดับศูนย์ ล่างดับสี่อยู่เนาะพี่น้องเลขดับก็อยู่ แอดก็เลยมาตัดสี่ เพราะว่ามันตรงกับเลขดับก็เลยมาตัดออกก็เหลือแค่สองตัวนี่ สายวิ่งสายแล่นบ่ผิดหวังดอกพี่น้องมาทั้งสามมาทั้งสอง เลขออก สามหก ล่างก็ออกสองหนึ่งมาทั้งสามมาทั้งสอง เอามาเบิ่งน้ำกันพี่น้อง มาแล้วสูตรม้ามืด เอฟซีถามหา คิดคนออกมาแล้วมาลองมึงแล้วแต่งวดมื้อหนึ่งบ่จับคู่ให้ เอฟ ซี บ่จับคู่ให้ อันนี้ออกไปก่อนพี่น้องกี่ไล่ตา ออกไปก่อน เอฟ ซี ขี้ไล่ตา ขีดเส้นหลายเส้นเนาะพี่น้องเป็นหยังจังขีดเส้นหลายเส้น คันบ่ขีดเส้นมันก็บ่ไปมันก็ ไปคืองูลอยน้ำนี่ มาเบิ่ง พี่น้องเขาเห็นอยู่หรอกเนาะ เห็นอยู่หรอก อันนี้คือสูตรที่หนึ่งเห็นว่าพี่น้องเลขมันมา เห็นบ่ วันที่ วันที่หนึ่งกรกฎาคมเห็นบ่มันมาหา สี่สามมันมาหา กับสาม วันที่สิบหกกรกฎาคมนี่มันมา สองกับสามนี่เห็นบ่นี่ มาสองกับสาม งวดนี้มันได้เจ็ด หกห้าเจ็ดหกห้าได้พี่น้องมันสิถอยหลังแบบนี้ดิว่าสูตรของมันมันสิบ่ได้ไล่แบบว่า สามสี่ห้าสองสามสี่ห้าหกเจ็ดบ่แม่นนี่พี่น้อง มันไล่จากตัวใหญ่ลงไป ไล่จากตัวใหญ่ลงไปเนาะพี่น้องเนาะ มันได้ห้าเจ็ดหกเฮ้ย เว่าผิดเห็นบ่มันได้ เจ็ดหกห้า ขอโทษขออภัยพี่น้องมันได้เจ็ดหกห้าได้พี่น้องนี่ นี่มันได้เจ็ดงวดนี่มันได้เจ็ดหกห้า บาทนี้สูตรนี่ แอดบอกกล้ามาจับใส่ เพราะว่าต้องมั่นใจซะเกินจังเขียวมันลงจังเขียวมาจับคุยพี่น้องเฮา บาทนี้สูตรนี่งวดที่ผ่านมานี่เห็นบ่พี่น้อง งวดที่ผ่านมาวันที่สิบหกนี่ มันมาหกกับหนึ่ง มาทั้งบนทั้งล่างเลย สายวิ่งสายแล่นเด้อ นี่มันมาหกกับหนึ่งบาทงวดนี้มันได้หนึ่งบาทมันงวดนี้มันได้ แปดกับสองบาทนี่ แต่ก็ขี่เอามาเทียบให้ เอฟ ซี เขาเบิ่งถ้ามันจับนี่ สูตรหนึ่งกับสูตรสองมันก็ขี่เข่าหนึ่งสองนี่พี่น้องนี่ เข่าฮอดบนฮอดล่างคันเอามาจับเสียดายยังไงพี่น้อง เพราะว่ามันยังบ่มั่นใจขี่มาจับเข่าทั้งบนทั้งล่างนี่พี่น้องถ้าเขามาจับเป็นบ่ สองหนึ่ง สามหกเห็นบ่พี่น้องสองหนึ่งสามหก บาทนี้เห็นมันเข่าแล้ว ก็เขียวมามาลงนี่ยาน เอฟ ซี เสียเงินนำยานมันบ่เข่ายานบ่ถือเพราะว่าคิดคนมาใหม่นี่ สูตรนี่ งวดนี้มันได้สองกับเอ้ยมันได้แปดกับสองนี่เห็นบ่ ก็เขียนมาจับใส่เจ็ดหกหายได้พี่น้อง เห็นบ่ สามหกสองหนึ่งเข่าทั้งบนทั้งล่างเห็นบ่ เอามาเบิ่งน้ำกันบัดนี้ พี่น้องก็เห็นสูตรแล้วก็ขีมาจับให้เบิ่ง สูตรเจ๋งๆสูตรแม่นๆนี่ สายวิ่งสายแล่นบ่บ่น่าบ่ควรผิดหวังบ่ควร เลี่ยนผ่านเด้อพี่น้อง ขั้นตูดผ่านนี่ก็คือโอ้ย พลาดบักอย่างไง งวดวันที่หนึ่ง สิงหา แต่สูตรนี่ก็ให้เบิ่งแล้วพี่น้องคันจับคู่มากก็สิได้อยู่ หกคู่ ที่เขียนท่านั้นก็พ่อพี่น้อง แม่นๆบ่ต้องเขียนกันดอกมันสาเสียเวลา เขียนแต่วิ่งบนล่าง วิ่งบนล่าง สอง สองกับห้า ถ้าพี่น้องมักอะ มักหกก็ได้ได้พี่น้องได้มักหกหรือมักแปดก็ได้ เพราะบ่ได้เขียนเนี่ยลงให้เบิ่ง เดี๋ยวค่อยเขียนก็ได้ มันเริ่มหวด งวดที่สามผ่านไปงวดที่สิบสี่บัดนี้ มาเบิ่งเลขวิน เลขวินก็คือเก่าล่ะพี่น้อง คือให้เบิ่งเลยเจ็ด หก ห้า แปด สองก็คือให้เบิ่งน่ะเด้อพี่น้อง เขียนติดกันเนี่ย เลขวิ่งนี่ให้สองกับห้า สองกับห้านี่คือ เน้นที่สองได้อพี่น้องเน้นที่สอง สองกับห้านี่คือเน้นที่สอง เน้นที่สองนี่แหละ นี่แหละตัวเน้น เน้นที่สอง ขีดนี่น้ำ เน้นที่สอง เน้นที่ห้านี่แหละ แต่ที่จริงแล้วก็เน้นสองแหละพี่น้องแต่แต้มสีไว้เพีย เอฟ ซี เบิ่งบ่คักเบิ่งบ่เบิ่งบ่คักนี่ เบิ่งตัวเครื่องนี่ก็ได้ ให้ว่าเลขวิ่งนี่คือ ห้ากับสอง นี่เน้นที่สองพี่น้องที่งงบ่เนาะ จะงงเด้อพี่น้องเน้นที่สอง คันเฮาจับคู่มันก็สิได้ ใช่ล่ะ ห้า สอง เขียนหาสองก่อน ห้าแปด เอาหกแปดก่อนเนาะพี่น้อง หกแปด หกสอง เจ็ดสอง แล้วก็เจ็ดแปด งงเขียนไล่เขียนไปเขียนมาผู้เขียนก็งงคือกัน ส่วนตัวเน้นเนาะพี่น้องเน้นก็คิดเน้นนี่ละหาสองนี่แหละนี่ ตัวเน้น เน้นหาสอง ไปกลับเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมไปกลับน้ำ บนล่างไปกลับ เน้นหาสองบนล่างไปกลับเด้อพี่น้อง บ่ได้จับคู่ให้สองงวด เพราะว่าเขาคิดปล่อยไปซื้อบ่ได้เขาต้องกันก่อนเทละสูตรเนาะพี่น้องกันคักๆอันนี้คือสูตรมาเมื่อ เน้นหาสองสองหาเม็ดเดียวได้พี่น้องกลับตัวนำ ถ้าสายวิ่งสายแล่นนี่ก็คือ นี่แหละสองกับห้า ที่มันดับบน มึงหนึ่งหันดับอยู่แล้วพี่น้องดับอยู่ทั้งบนทั้งล่าง บาดมันมาดับมันมาได้ตกเก่า ได้ตกเก่า ล่างดับดับล่าง สีมันได้ตัวเก่าแล้วพี่น้องก็คือแจ้งแต่ตอนต้นคลิปมันน่ะ มันดับตัวเก่า งวดที่แล้วกับบนดับศูนย์ ล่างดับสี่งวดนี้กับตัวเก่าคือ ล่างเอ้ยบนดับศูนย์ล่างดับสี่ตัวเก่าเด้อพี่น้องเด้อ นะตามนี้แหละพี่น้อง เอาแคปหน้าจอครับผม เอาแคปหน้าจอนะครับเด้อ บนล่างวิ่งสองกับหาเน้นที่สอง อันนี้คือเลขติดเลขวินละพี่น้องเนี่ยเลขติดเลขวินนะนี่ ส่วนจับคู่ก็มี ห้าสอง หกแปดเจ็ดสอง ห้าแปด หกสองเจ็ดแปดเน้นห้าสองเม็ดเดียวได้พี่น้อง เน้นที่ห้าสองเม็ดเดียว ส่วนเลขดับบนคือดับศูนย์ ล่างดับสี่ เอาแคปหน้าจอตามนี้ครับผมมักชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่ง ขันมามาเข้ากับพานตัวเลขเป็นแค่แนวทางคอยพี่น้องโชคหมานสุผู้สุคน จะเจ็บจะไข้จะจนรวยๆแห้งกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ้านเฮาให้โชคสำหรับคลิปนี้บ้านเฮาให้โชคสวัสดีครับผม